นักเรียนที่เรียบร้อยนะครับนะ ติวปลายภาคอันนี้นะครับของเรานะจะใช้การจับเวลานะหนูนะแต่เราจะมาสรุปหัวข้อก่อนว่าข้อสอบนะในแต่ละบทจะออกอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับนะ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ย เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเศษส่วนพหุนาม นะครับ ตัวก็จะออกตามหัวข้อในตามลำดับต่อไปนี้ใช่ไหมหนูนะ ก็คือหนึ่งการคูณหาร ต้องทำการคูณหารพหุนามเป็น หลักการทำคือให้หนูแยกตัวประกอบ ใช่ไหม ตัด ให้หมดแล้วก็ตอบ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหลักการมีแค่นี้เอง ต้องแยกให้ได้ ส่วนข้อที่สองที่ออกข้อสอบคือการบวกลบ บวกลบก็จะประกอบตัวส่วนนะครับทำส่วนให้เท่ากัน ตัดแล้วก็ตอบเหมือนเดิม นะครับ ถูกไหม แยกตัวประกอบของตัวส่วน หาคอรนอ นะฮะ แล้วก็บวกลบเศษส่วนพหุนามปกตินะครับ แล้วทำอย่างต่ำก็ทำได้คร่าวๆพอนะไม่ต้องพูดมาก ออกตามหัวข้อนี้ หนูคงทำเป็นนะคุณไม่ต้องคุณไม่ค่อยเน้นมากหรอกหนูทำได้อยู่แล้ว หัวข้อที่สามคือการแก้สมการ สมการที่มีเศษส่วนพหุนามหลักการทำคือเอาคอรนอ ของตัวส่วนคูณตลอด พอคูณตลอดปุ๊บนะครับ สมการจะปราศจากส่วนแล้วทำการแก้ปกติ เราต้องระวังอะไรนะครับระวัง นะฮะ คำตอบ ห้ามทำให้อะไร ส่วนเป็นศูนย์ถูกต้อง คำตอบต้องไม่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์นะครับ สรุปแค่หัวข้อพอนะว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง นะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาอันนี้เข้มโหดที่สุดนะฮะ นักเรียนต้องมั่วการแทนค่าบ้างในบางครั้งนะครับ มันต้องมีแนวใช่ไหมถ้าเราไม่จับแนวจะทำไม่ได้ แนวที่หนึ่งที่นิยมออกข้อสอบก็คือแนวเงิน ราคาจำนวน เราต้องขึ้นอย่างนี้ก่อน มันจะมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์เงินกี่บาทราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ เอามาหารกันตั้งสมการสมพหุนามแล้วก็แก้สมการ นะครับ แนวที่สองก็คือแนวอะไรจ๊ะ เอส วี ที เอส วี ที เป็นแนวที่ออกข้อสอบบ่อยอันดับที่สองใช่ไหม แล้วก็เอามาบวกกันจะเป็นสองเหตุการณ์ตั้งแต่สองเหตุการณ์ขึ้นไป นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวกระแสน้ำ แนวกระแสน้ำก็นิ่งแสตามทวนแล้วก็ เอส วี ที ไม่เกินสี่ครั้งต่อหนึ่งข้ออย่างเต็มที่ นะครับ สรุปแนวนะครับก็ขึ้นก่อนเอ๊ะนิ่งแสตามทวน แล้วก็ x บวก y x ลบ y x นะหามาเป็นเวลานะครับ หัวข้อที่สี่ก็คือเรื่องรถไฟ นั่นเอง นักเรียนจำรถไฟได้ไหมรถไฟทำไงครับ ใช้สูตรเดียวคืออะไรครับ T เท่ากับ S ส่วน V ขึ้นกับว่าระยะทางจะเปลี่ยนเป็นยังไง V จะเป็นยังไงถูกไหม ถ้ารถไฟ นะครับผ่านชานชาลา นะครับ หรือผ่านวัตถุก็ขึ้นกับมันจะผ่านอะไรบ้าง ถ้ารถไฟผ่านวัตถุที่ไม่มีขนาด ก็คือขนาดรถไฟ ถ้าผ่านชานชาลา ที่มีขนาด A ก็เอาระยะรถไฟบวกด้วยระยะ A จำได้ไหม ถ้ารถไฟสองขบวนก็เอา แอล หนึ่ง บวก แอล สอง ตลอดเวลา จะมีแค่นี้ ส่วน V ของเราก็ขึ้นกับรถไฟจะวิ่งผ่านกันหรือวิ่ง ตามกัน ถ้าวิ่งสวนกันเวลาต้องน้อยลงต้องเอามาบวกกัน ใช่ไหม ถ้าวิ่งตามกันเวลาต้องยืดขึ้นไปก็ต้อง วี หนึ่ง ลบ วี สอง ถ้า วี หนึ่ง เร็วกว่า วี สอง นะครับ พันบทนี้ก็มีหัวข้อประมาณแค่นี้แหละครับ ถ้าทำตามนี้ได้เนี่ยก็น่าจะทำได้กันดีเนี่ยนะครับ จุดประสงค์การเรียนที่หนึ่งคือสามารถคูณหารเศษส่วนพหุนามได้ ข้อที่หนึ่ง นะครับขั้นแรกแยกตัวประกอบก่อน เป็น x ลบสามคูณ x บวกสอง ข้างล่างแยกได้ไหมครับ ไม่ได้ ก็ค้างไว้มันเกิน กำลังสองสมบูรณ์ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวล่างแยกเป็น x ลบสาม x บวกสาม ข้างบนแยกได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลังสองลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นะครับ คุณไม่โชว์การตัดนะเพราะคุณรู้หนูตัดเป็นนะครับหนูตัดเองคำตอบก็เลยเหลือแค่อะไรเอ่ย x อะไรครับ บวกสอง ข้อนี้ตอบ x บวกสองหนึ่งคะแนนจดไป แค่นี้เองเห็นไหมง่ายไหมอืม หนึ่งคะแนนแล้วอ่ะเห็นไหมได้ป่ะ เอาข้อที่สอง จงหาผลคูณของก้อนนี้กับก้อนนั้น นะครับ ข้างบนแยกตัวประกอบเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย ข้างล่างนักเรียนจะดึงอะไรออกได้ครับ ดึง y ออกได้ แอบทดก่อนแอบทดนะเหลือ สาม x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวกกับ ไอ้ดึง x ออกสิไม่ใช่ดึง y บวกกับ y กำลังสองใช่ไหม แยกตัวประกอบเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ y กับใคร x ลบ y แยกตัวประกอบต่ออันนี้ทดในกระดาษทดข้างๆก็ได้มีที่ว่างเยอะแยะไปหมด ต่อไปอันนี้ดึง x ออกเหมือนกันเหลือเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ y อีข้างล่างก็ดึง y ออก เหลือเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เมื่อตัดทอนอย่างต่ำสวยงามจะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย ข้างล่างส่วนด้วย y x ลบ y เล่นจะคูณเข้าไปก็ได้หรือจะค้างไว้งี้ก็ให้คะแนนครับ เป็นอีกหนึ่งคะแนนแล้วครับ ถูกไหมครับอืม ต่อไป คะแนนที่สามจะยากนิดนึง เริ่มมียากบ้างเนี่ยหนูนะง่ายเกินไปก็ไม่ดี ต้องมองให้ออกว่าข้อสามเนี่ยก้อนข้างบนเนี่ยมันคือ x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองลบ a กำลังสอง นะครับ ก้อนข้างล่างมันก็คือระวังยากนิดนึงนะ มันคือ y กำลังสองลบวงเล็บ c ลบ x กำลังสอง คือต้องแอบทดในใจอ่ะ มันคือ y กำลังสองดึงลบออกเป็น c กำลังสองลบสอง cx บวก x กำลังสองใช่หรือไม่ โอเค อืม อันนี้ข้างบนก็กลายเป็น x บวก y กำลังสองไอ้ x ลบ y กำลังสอง นะครับ ลบ c กำลังสองเอา x x นำ y จะได้ไม่มั่ว ข้างล่างก็มีให้อยู่แล้วไม่เป็นไร เปลี่ยนหารเป็นคูณซะเลย กับเศษเป็นส่วนเสียเลยนะครับ เป็นเช่นนี้ ต่อไปถึงเวลาแล้วที่จะได้ตัวประกอบพหุนามออกมาให้สวยงาม กลายเป็น x บวก y บวก a x บวก y ลบ a ข้างล่าง y บวก c ลบ x y ลบ c บวก x ข้างบน x ลบ y ลบ c x ลบ y บวก c ข้างล่าง y ลบ c ลบ x y ลบ c บวก x ข้างบน y บวก x ลบสี่ x บวก y บวก a และที่ยากคือต้องหาว่าใครเหมือนกับใคร เล่นเกมหาว่าใครเหมือนกับใครแล้วก็ตัดไปตัดมา สนุกสนานนะครับเหลือแค่ x บวก y ลบ a ส่วนด้วย นะครับ เจออีกพจน์หนึ่งคือพจน์พจน์เนี้ยที่เหลือข้างล่าง ขอเรียงตัวแปรนะขอเรียงตัวลำดับนะ x บวก y ลบสี่ หรือจะเป็น y บวก x ลบสี่ก็ได้เหมือนกันเหลือแค่เนี้ย เท่าไหม นะครับดีมากนะครับ ผ่านไปแล้วสามคะแนน จดเร็วนะจดช้ามีเลท เรียกตัวประกอบแล้วก็ตัดหนูก็หาเองไงคุณไม่หาให้หนูดูไงคุณเขียนหาอันตัดอย่างเงี้ยหรอหาตัวนี้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ใช่ไหม มานั่งไล่กันสนุกสนานเลยฮะ อันนี้กับตัวนี้เหมือนกัน อย่างเงี้ย x ลบ y นะ ต้องไล่หากันว่าใครเหมือนใคร นะหรือใครเป็นตรงข้ามกับใครอะไรเงี้ยต้องค่อยๆไล่หาเอา นะครับ อืม อาจจะต้องมีการดูนะครับว่าใครเป็นลบของใครบ้างนะจะได้หาเป็นได้ นะดูนิดหนึ่งแล้วกันนะอืม ตัดอีกสองวงเล็บอะไปตัดเอา ต่อไปข้อที่สี่นะครับ จงหารูปอย่างง่ายของ a กำลังสองลบ สาม a ส่วน a กำลังสองลบ สี่ a บวกสาม นะฮะ แล้วก็ลบกับ a บวกหนึ่งส่วน a กำลังสองลบหนึ่ง นะฮะ ในการทำ เราจะต้องทำคอรนอก่อน นะฮะ เป็น a คูณ a ลบสาม ข้างล่างเป็น a ลบหนึ่งคูณ a ลบสาม ลบ a บวกหนึ่งข้างล่างเป็น a ลบหนึ่ง a บวกหนึ่ง a ลบสามตัดโชะ เหลือเป็น a ส่วน a ลบหนึ่ง ตัดโชะเหลือหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งเท่ากับครนส่วน a ลบหนึ่งเป็น a ลบหนึ่ง ตอบหนึ่ง ถ้าตัดกันได้ควรตัดกันก่อนแล้วค่อยมาบวกลบกันนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ข้างบนเป็นสองข้างล่างเป็น x ลบแปด x บวกสอง ลบสามส่วนแปด สาม ยี่สิบสี่ x ลบแปด x ลบสาม บวกสองส่วน x ลบสาม นะครับ x บวกสอง หนึ่งทำคอรนอก่อน นะครับ สองทำส่วนให้เท่ากันส่วนยาวบึบ บึบ x ลบแปด x บวกสอง x ลบสามตัวแรกเป็นสอง ขาด x ลบสามตัวที่สองเป็นสามขาด x บวกสองตัวที่สามเป็นสองขาด x ลบแปดแล้วเราก็บวกข้างบนกับข้างล่าง ให้เรียบร้อยจะเหลือเป็น x ลบอะไรครับข้างบน ยี่สิบอะไร ยี่สิบแปดส่วนด้วยตัวล่าง ดีมาก นะครับจดไป ให้เรียบร้อย ถ้าผิดก็ไปแก้ไขซะนะครับ ข้อต่อไปก็คือข้อที่หก ข้อนี้ก็เป็นข้อที่วัดความสามารถในการที่จะประกอบพหุนามค่อนข้างมาก นะครับครูไม่ลอกโจทย์นะ ก้อนแรกเนี่ย ครูกระจายและบวกกันเลย นะครับ ครูจะได้เป็นสองเท่าของ x กำลังสองบวก y กำลังสอง ต้องกระจายและบวกกัน ข้างล่างครูกระจายแล้วก็ลบกันครูได้เป็น สี่ เอ็กซ์ วาย ป่ะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครูก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ วาย คูณ x ลบ y ข้างล่างเป็น x กำลังสี่ ลบ y กำลังสี่ก็ต้องเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองคูณด้วย x กำลังสองลบ y กำลังสองซึ่งก็คือ x ลบ y แล้วก็ x บวก y ดีมาก ข้างบนก็เป็น x กำลังสองบวก xy บวก y กำลังสองครูเขียนอย่างนี้เหมือนเดิม ส่วนข้างล่าง ต้องมีตัวประกอบแบบไหนนักเรียนเรียนมาแล้วเพิ่มลดพจน์กลางนะครับจะได้เป็น x กำลังสองบวก xy บวก y กำลังสองคูณ x กำลังสองลบ xy บวก y กำลังสองนะครับ แค่ตัวประกอบแบบเพิ่มลดพจน์กลางม สาม เทอมหนึ่งเรียนมาแล้วนะครับอันนี้ไปแยกเอง และตัดทุกอย่างให้สวยงามหมดเหลือน้อยๆเหลือแค่หนึ่งส่วนอะไรครับ หนึ่งส่วนอะไรจ๊ะ หนึ่งส่วน x บวก y ป่ะ คูณกับอะไร x สองลบ x y บวก y กำลังสองหรือใครจะตอบให้ครูอย่างงามๆว่าหนึ่งส่วน x กำลังสามบวก y กำลังสามก็ได้ครับ ตอนนี้แยกตัวประกอบมายังไงอาจารย์ต้องไปแยกเองแล้วจ้ะมสามเทอมสองเราจะขึ้นมสี่แล้วนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดคือการหาจากล่างขึ้นบน หนึ่งส่วนสี่ลบสามส่วนสองบวก x ส่วนหนึ่งลบ x นะครับ เขาถามว่ารูปอย่างง่ายของข้อนี้เป็นเท่าใด ขั้นที่หนึ่ง ครูก็ทำข้างล่างก่อนเป็นหนึ่งส่วน สี่ลบสามส่วน ทำคอรนอเป็นหนึ่งลบ x สองคูณหนึ่งลบ x บวก x เป็นหนึ่งส่วนสี่ ลบสามส่วน สอง x ลบสองลบ x สองลบ x ใช่ไหมส่วนหนึ่งลบ x เป็นหนึ่งส่วนสี่ลบสามวงเล็บหนึ่งลบ x ส่วน สองลบ x อีกนิดเดียว ทำคอรนอเป็นสองลบ x เป็นสี่คูณสองลบ x ลบสามวงเล็บหนึ่งลบ x เป็นหนึ่งส่วนอันนี้เป็นสองลบ x แปดลบสามได้ห้า ลบสี่ลบลบสามลบ x โอเค คำตอบก็คือเด้งดึงสองลบ x ส่วนห้าลบ x ก็ถูกแล้วหรือใครจะตอบเป็น x ลบสองส่วน x ลบห้าก็ได้เหมือนกัน จดไปนะครับ ไอเดียมันก็ไม่ได้มีอะไรมากค่อยๆทำขึ้นไป ค่อยๆทำ จากล่างขึ้นบน นั่นเอง แนวข้อต่อไปก็คือ cyclic order นะฮะ เราพยายามให้มันง่ายๆนะครับ A ส่วน A ลบ B A ลบ C ลบ สอง B ส่วน B ลบ C B ลบ A บวก สาม C ส่วน C ลบ A A ลบ B ทีนี้คำตอบอาจจะมีไม่เหมือนครูก็ได้นะแต่ต้องต้องดูว่าเครื่องหมายมันเหมือนครูหรือเปล่า ครูบอกว่าครูพยายามยึดหลักให้มันเหมือนกัน นะครับ หนึ่งก็คือครูมี A ลบ B ครูมี A ลบ C ครูมี B ลบ C อันนี้ B ลบ A ครูไม่เอาครูเปลี่ยนเป็น A ลบ B แล้วครูพลิก เป็น A ส่วน A ลบ B A ลบ C แล้วครูก็บวก สอง B ส่วน B ลบ C A ลบ B อันนี้ C ลบ A ครูไม่เอาครูจะเอา A ลบ C ครูก็เป็นลบ สาม C ส่วน A ลบ C A ลบ B ก็อย่างนี้โอเค ต่อไปคอรนอขนาดใหญ่ คือ A ลบ B A ลบ C B ลบ C อันนี้ A ขาด B ลบ C อันนี้ สอง B ขาด A ลบ C อันนี้ สาม C ขาด B ลบ C นะครับ กระจายข้างบนตัดทอนกันสนุกสนาน หืม อะไรนะ
อันสุดท้ายสี่ลบ
C ลบ B เหรอ
สองสี่
ก็มีกี่ตัวนะสี่ตัวเลยป่ะ เดี๋ยวก่อน C ลบอ๋อ อืม เดี๋ยวก่อน C ลบ A กับ C ลบ B ออกคุณลอกผิดโอเคโทษทีครูก็กลับเป็น A ลบ C ลบ B ก็ตัวเดิมไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายโทษที แล้วนี้ขาดใคร A ลบ C กับ A ลบ B ก็ต้องขาดเลยนะ เออนะครับ อืม เปลี่ยนเป็น B ลบ C โทษทีนะ ขาดเอ่อ A ลบ B ใช่ไหมอืม โอเคโทษทีคุณล็อกมองมองผิดมองไม่เห็น คือ C ลบ A กับ C ลบ B เราเปลี่ยนเป็น A ลบ C กับ B ลบ C ได้เลยเปลี่ยนได้ นะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บก็คอนอคือ A ลบ B A ลบ C แล้วก็ B ลบ C เหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยแล้ว ลุยต่อนะฮะ โอ้มันมากค่ะข้างบน เอาแค่ข้างบนพอแล้วกันนะ ข้างบน เหลือ A B ลบ A C บวก สอง A B ลบ สอง B C บวก สาม A C ลบ สาม B C ข้างบนเหลืออะไรเนี่ย เหลือสามอะไร A B นะครับ สาม แล้วอะไรอีกครับมีตัวอื่นอีกป่ะ นี่ห้า ลบห้า บี ซี ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตาลายตาลาย แล้วก็บวกด้วย สอง เอ ซี ไอ้คอรนอเขียนตัวเดิม A ลบ B A ลบ C B ลบ C นี่คือคำตอบครับ ต่อไป ข้อที่เก้า ได้ตัวประกอบก่อน แนวนี้เขาเรียกว่าแนวเทียบสัมประสิทธิ์ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบสี่ส่วน x ลบ สี่ x บวกสามเท่ากับ a ส่วน x ลบสี่บวก b ส่วน x ลบบวกสาม หลักการทำคือเอาเอาคอรนอคือ x ลบสี่ x บวกสามนั้นคูณตลอด เมื่อคูณตลอดจะกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบสี่เท่ากับ a คูณ x บวกสาม บวก b คูณ x ลบสี่ นะฮะ เนื่องจากสมการนี้เป็นจริงเสมอทุกๆตัวแปรนะครับ x เราสามารถแทนค่า x เป็นอะไรก็ได้เพื่อกำจัดหา a กับ b หรือถ้าบางคนจะใช้วิธีการคลาสสิกจะใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ก็ได้กลายเป็น ax ก่อน บวกด้วย สาม เอ บวกด้วย bx ลบด้วย สี่ บี นี่คือวิธีการคลาสสิก จับเป็น a บวก bx รวมสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็รวม ค่าคงที่ หน้านี้ สองพจน์นี้ต้องเท่ากันเพราะว่า a บวก b ต้องมีค่าเป็นเจ็ด แล้วก็ สาม เอ ลบ สี่ บี ต้องมีค่าเป็นลบสิบสี่ แก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปร นะครับ ออกมานะครับ จะได้เป็น a เท่ากับสองและ b เท่ากับห้า b ลบ a คำตอบก็คือสามครับ ใครที่เรียนคอร์สเข้าเตรียมก็จะทำโดยวิธีแทนค่าตัวเลขเป็นลบสามกับสี่นะฮะ เพื่อนบางคนเขาไม่เรียนคอร์สเข้าเตรียมก็ต้องสอนวิธีปกติที่สัมประสิทธิ์ก็คือ จับอันนี้เท่ากันอันนี้เท่ากันไปแล้วแก้สมการเชิงเส้นออกมานะครับ ต่อไปข้อที่สิบ จงหาคำตอบของสมการหกส่วน x ลบแปด เท่ากับ x ลบสองส่วน x ลบแปด x ลบแปดคูณตลอดสองข้างเหลือหกเท่า x ลบสองและ x เป็นแปด ตอบว่าหาค่าไม่ได้ ถ้าใครตอบว่าแปดผิด เพราะว่าอะไร แปดทำให้ส่วนเป็นศูนย์เตือนแล้วต้องตอบไม่มีคำตอบ ตอบว่าไม่มีคำตอบหรือหาค่าไม่ได้ใครตอบแปดไม่ให้คะแนน เพราะกูกะหลอกเท่านั้นเองข้อนี้ว่าหนูแก้แล้วเช็คไหม บทนี้ต้องแก้แล้วเช็คปลายภาคเธอเจอแน่นอนถ้าเธอแก้แล้วเธอลืมเช็คคะแนนหาย จำไว้นะครับเพราะมุกนี้มุกที่หลอกเธอเลย